สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับครีเอเตอร์ชื่อดังนะคะ นู่นน้องนุจ้า
โอ้ย
เฮ้ย
ครีเอเตอร์ตาเจ้า บ่ดังปีนี้สิดังปีใด
เออ เอาเข้าป่ามานำกันเด้อมื้อนี้เนี่ย เฮาชวนกันมาหมานค่ะ อ่ะ เข้าป่ามาแล้ว เฮากะมาพ้อแล้วค่ะ
มาพ้อแล้วนี่ เห็ดปวกพี่น้อง
จักดอกนี่ เนี่ยเห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา เอ้ย ดอกน้อยคัก แล้วเฮาสิแนมเห็นหุงบ่ล่ะนี่ เฮาคน
เฮาก็ใส่อันนี้ติ
คนตาไฟ <laughs> บ่แม่นหยังดอก
ใส่ไฟ
แต่ว่า
ใส่ไฟ ใส่ไฟ
เออ
เปิดไฟขึ้น
นี่
โอ้ย ถ่ายนำแหน่เด้อ
มา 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 มา
นี่
มาจ้า
แจ้งหุงละไป
งามๆ เลย
ขึ้นได้บ่อ้าย
โอ้โห
ดอกน้อยเนาะ
โอ้ย ดอกกำลังขึ้นใหม่หลายเลย
เออ
เดี๋ยว เฮาต้องหมานละ กำลังแทงอ่ะ
อันนี้สิแม่นเห็ดเขาไข่หน่อยเนาะ
แม่น น่าจะแม่นอยู่เนาะ อ่ะ ไป หันไปเบิ่งทางพุ้นเบิ่ง เห็นอยู่ทางพุ้นอีกเด้นั่น
สองดอก
มันหมานเลย มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว้าว
หมู่ใหญ่ๆ นี่ก็บ่เนาะ
ว้า
ว้า
งามปานหยัง แสดงว่าเห็ดนี่เพิ่นสิออกยายๆ เนาะ
แม่น
บ่ได้อยู่จุ่มนำกันปานใด
เดี๋ยวมันเป็นใบไม้หลายอ่ะ
หมู่แรก
หมู่แรกแหกหมาน
หมาน ไป เราจะหมานไปด้วยกัน นี่ บานก็เก็บ ดอกบานที่เขาเหลือไว้ให้ ใช่ล่ะ เนี่ยมาเห็นเห็ดเขาไข่ โอ้ย อยู่พี้ โงกเหลืองเซยเว้ย ไปเก็บฮอดละโงกเหลืองบานนี้พี่น้อง นี่ กอไหมพี่น้อง โอ้โห ดอกงามๆ เลยจ้ะ นี่ เออ เห็ดไข่ดอกนี่ แบบงาม นี่ ใช่ไหม เออ เขาไข่ ดอกหนึ่งจ้า อุ้ย ดอกโงกเหลืองดอกใหญ่แท้อ้าย งามๆ เลยเนาะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ ตรูมตรูม ก็ดอกนี่ลมทาแบบนี้ โอ้ย แข็งอยู่ตัวนี้ แมงมากิน ดอกงาม โอ้ย ทางนี้คือหมานแท้
มันคือบ่มีหมู่
ป๊าด
มันคือบ่มีหมู่
โอ้ย เบิ่งดอกนำเพิ่นแหม
บ่แม่นด้ามเสียมพุ้น โอ้ย
โอ้ย ใหญ่แฮง งามอีหลีเนาะ
สิงัดเด้อ
อ้าว หมานแล้วบัดนี้
มันสิเลิกบ่ฮือ
บ่ฮู้ มันเป็นดินทราย ลองๆ เบิ่ง อุ้ย เออ ได้ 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 อุ้ย เสียงปึ๊ดนี่ อุ้ย
ความใหญ่ เอา ให้วัดกับ
สุดยอดเลย
ให้วัดกับเสียม
โอ้ย เอาด้ามเสียมมาส่ำใดก็ส่ำนั่นเลยเหรอ
เออ เอาอีกดอก
เอ้ย โอ้ย ดอก แบบ
ปนอิ่ม เดี๋ยวสิเอาดอกที่สามให้เบิ่ง
ใส่ ป้า คือจังมาคักแท้ โอ้
เรียกว่า
สุดยอดเลย ของใหญ่แฮงยังวะ
สามดอกยังวะ เอ้ย พี่น้อง
สามดอกกัน
สุดยอดเลย
ใส่หน้า
คนหมานนะเนี่ย เออ
ใส่ตาเนาะ
ยังวะ
ได้สามดอก ปนอิ่มเบิดบ้าน
ยังวะ ไปๆ
ใส่ปลาแดกหลาย
จ้า
คือดอกงามๆ เลย
เออ ใส่อีก โอ้ย งามๆ เลย ไหนจ๊ะ ไหนจ๊ะ นี่ ดอกใหญ่ๆ ไข่ <laughs> ดอกใหญ่ปิดหมด งามๆ ดอกแบบงามเลยบาด เอาละ จังจัง ค่อยๆ เด้ออ้ายเอ้ย
เอาวางไว้เลย ถือบ่ได้ดอก เอ้า บ่เก่ง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่แฮง จักดอกอ้ายทั้งนี้ หลายดอกเนาะ
หลายดอก
เออ
ดอกนี้ ดอกนี้
ใช่ได้ ใช่ได้
มันก็ไม่เปิดสองเด้
บ่ ว้าว มาแล้ว มาแล้วเนาะ อู้ย ดอกใหญ่แฮงอ้าย
ดอกนี่ไหม
โอ้โห ชัดเจนอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย ใส่ๆ ค่อยๆ เปิดไปบ่บัดนี้
เดี๋ยวให้เปิดก่อนเด้อ
ใจเย็นเด้อ
มาตั้งที่ เห็นไหม
บ่ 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 ข่อยบ่ทันได้เว้า ข่อยบ่ทันได้เปิด
โอ้ย กระรอกกินไง
วางไว้ก่อนซื่อๆ ว่ะ
นี่กระรอกกิน พี่ พี่ พี่
โอ้โห
นี่ดอกนี่
พออีกแล้วดอกนึง มันอยู่ในหลืบแหมพี่น้อง มันต้องคอยแบบ <laughs> เนี่ยคนก็ย่างสวนเสียนสวนเสียนกันเนาะ เฮาก็เลยค่อยๆ จิ้มค่อยหาไปนำเนาะอ้ายเนาะ
สุดยอดเลยดอก
เห็ดเขาไข่ โอ้ย ดอกเอาบ่ได้ นี่ ใบไม้ปก เหลือไว้ให้เฮาเป็นแปลนเลย ใหญ่แท้เนาะนี่ งามๆ เลย จ้ะ เห็นอยู่ เออ นี่ โอ้ย บานเอาบ่ได้อะ โอ้ย แข็งนี่หว่า เห็ดไข่ดอกงามๆเลย อยู่ดอกเดียว หนึ่งดอก ใครจะใคร โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง งามแฮง หมานแล้ว พากันเฮ็ดหยังเนี่ย อ๋อ โอ้ย นั่นสาวเล็กมักรอเพิ่นหมาน เอานุธนากร <laughs> ว่าไม่ใช่ นุธนากรเนี่ยทำอะไร
หาล่ะ ข่อยออนซ่อนเพิ่น
ไปแล้ว ไปแล้ว ไหน ไหน มางัด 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 มางัดเด้บัดนี้ โอ้โห บ่แม่นขายาวอยู่บ่
น่าจะ
เอา เอา ค่อยๆงัด อ้าย ค่อยๆงัด
อันนี้มันขามันแตกตัวนี่
โอ้
อ่ะ พี่น้อง
ค่อยๆ เออ
ขามันแตกมันดึงบ่ขึ้น เฮ้ย เห็นไหม
เออ เป็นหยัง ค่อยๆ โอ้โห ขายาวแฮงเนาะอ้าย อื้อหือ
ขายาวกากซากเลย
โอ้โห
คักแท้ โอ้
โอ้ โอ้ ระวังอ้าย อื้อหือ โอ้ย คักแฮง คักแฮง โอ้ย โอ้ ขายาวแฮง ยาวอีหลี งามๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ้น โอ้โห เอา
ตัวหากไม้
ระวังอ้าย ระวัง มีหากไม้
หากไม้
ค่อยๆ เอ้ย ขา สะออนคัก เอา เอา
โอ้ โอ้ย ขามันยาวไปนำหากไม้
มันเป็นแบบ
ทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้ว
โอ้โห <laughs> ทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้ว งัดเท่าใดมันติดหากไม้ มื้อนี้มาหมานนำเพิ่น เอา เอา โอ้ย เดี๋ยว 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 ใบไม้ ใบไม้ เออ โอ้โห ตรงนั้น ตรงนั้นมันมีอันแมงกือกับอันนี้ด้วย เออ
ใส่
นั่นละ นั่นละ เออ เดี๋ยวๆๆ เฮาย้ายมุมใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาย้ายมุมใหม่ นี่ข้างหน้าอ้าย อ้าย มันเป็นตอไม้
อันนี้แมงกือมันกิน
เออ แต่ว่าขาก็ยังงามอยู่ ยับเข้ามาอ้าย เอายับเข้ามา เอาตรงนี้มีดอกตูมด้วยนะ
งัดเห็ดปวกนี่มันม่วน
อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว อ่ะ เอ้ย นั่นน่ะ อุ้ย นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะอ้าย มันคอหักขาเลย อื้อหือ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นมันน่ะ นี่ นี่ อันนี้ในมือ เห็นไหม เออ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ โอ้ ขาเหลือแต่ขาไง โอ้ งามแฮง เออ เอาไปรวมกัน ปวกตาบ มันปวกดอกเดียว
ตาบ ปวกตาบ
ใหญ่ๆ เลย
โอ้ย ยาว
โอ้ ขายาวแฮง พูด อู้ ดอกใหญ่แฮง ดอกเล็ก ให้มันอันนี้ก่อนเนาะ มันเป็นให้ โนะ มันสิเป็นแบบว่าให้คนค้นหาอยากไปทางพุ้นตอน <laughs> อยู่ไส อยู่ไสอะนะ เออ ดอกหนึ่ง จ้า พี่น้อง เฮาก็ออกมาจากป่าแล้วเนาะค่ะเด้อ มาสรุปผลงานกันจ้า นี่จ้า เห็ดที่เฮาได้มื้อนี้มันหมานเลยจ้า เห็ดปวกเห็ดไข่เด้อนี่เด้อ นี่ มานำกับสาวเล็กเพิ่นก็พาไปเก็บหมานพุ้น สาวเล็กตอนนี้เพิ่นก็เรียงเห็ดอยู่เนาะ นี่หนูธนากรเพิ่นก็หมาน มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยเด้อ นี่ เอ้า ถือว่ามื้อนี้เฮาก็หมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ช่วงสุดท้ายนี้เฮาก็ฝากนำเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ